ก็สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Isuzu เมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะครับ ผมฤทธิ์ Isuzu ครับผม วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันว่ารถข้างหลังผมนี่ Space Cab นะครับ แล้วก็ Spark นะครับ มีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ก็ตอนนี้เราอยู่หน้ารถทั้งสองคันแล้วนะครับผมก็ถ้าดูจากข้างหน้าเนี่ยเราอาจจะแยกไม่ออกเลยนะครับว่าคันไหนเป็นตอนเดียว คันไหนเป็น Space Cab หรือว่าตอนครึ่งนะครับ ก็รูปทรงภายนอกเป็นเกรด S เหมือนกันเลยเดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆคันกันก่อนครับผม จากมุมนี้ก่อนด้วยเกรด S เนี่ยครับทุกอย่างเนี่ยจะคล้ายๆจะเหมือนกันเลยนะครับ เป็นล้อกระทะเหมือนกัน ไฟหน้ากระจังหน้านะครับ อันเดียวกันเลยนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ที่หน้ารถแล้วนะครับ ไม่เห็นความต่างเลย ทีนี้เรามาที่ท้ายรถกันบ้าง ทีนี้แหละครับความต่างจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ระหว่าง Space Cab คันซ้ายเนี่ยครับมือเปิดจะเป็นแบบสีดำนะครับ เป็นมือเปิดแบบปกติอย่างนี้เลยนะครับ เปิดแบบนี้นะครับ เปิดลงมานะครับ แต่ถ้าเป็นตอนเดียวก็จะเป็นมือเปิดแบบคลาสสิกนะครับ เป็นมือดึงอย่างนี้นะครับ ต้องเปิดทั้งสองข้างก่อนนะ อย่างนี้ครับแล้วก็เปิดออกมาได้ปกติเลยนะครับ ก็ถ้าดูจากในคลิปเนี่ย ความยาวของกระบะของตัวตอนเดียวเนี่ยก็จะมากกว่าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองเปรียบเทียบให้ยืนเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ถ้าสังเกตจากตรงนี้ครับ ตัวมิติของกระบะนะครับ จะยาวกว่าตัว Space Cab อีกนิดเล็กน้อยนะครับ กระบะด้านหลังนะครับของตัว Space Cab นะ อันนี้ก็จะเป็นกระบะด้านหลังนะครับของตัว Spark ครับผม เดี๋ยวผมลองปิดให้ดูเรียบร้อยนะครับ แต่ตัว Space Cab เดี๋ยวผมลองปิดให้ดูนะ เรียบร้อยง่ายกว่านะครับ มาที่ตัวข้างรถกันบ้างนะครับ ตัว Space Cab นะครับก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้เลยนะครับ แตกต่างจากตัว Spark นะครับ Spark ก็จะมีขอนะครับสำหรับเกี่ยวของด้านนี้ให้มาด้วยนะครับ นี่นี่แหละครับที่คือข้อแตกต่างระหว่างทั้งสองคันนะครับถัดมานิดนึงนะครับ มาถึงตัวกลางเก๋งแล้วนะครับ ตัว Space Cab นะครับ ก็จะไม่มีเสาตรงนี้นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าเสาหลังนะครับ แต่ตัว Spark ครับก็จะมีเสาหลังกันกระแทกให้ด้วยนะครับสำหรับขนของเหล็กยาวหรือว่าทีนี้เราไปดูภายในกันดีกว่านะครับ ภายในของตัว Spark นะครับ ตัว S นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะนี่นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็นวิทยุหนึ่งดินนะนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ วัสดุเป็นเบาะหนังนะ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างกันนะครับ เป็นเบาะหนังแล้วนะ เราไปดูฝั่งนู้นกันครับ เป็นกุญแจแบบเสียบเหมือนกันทั้งคู่นะนะครับเราดูหน้าจอกันครับ นะครับตัวปรับแอร์อะไรก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับวิทยุนะ อันนี้คือเกรด S ครับผมนะครับมีกระจกไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วนะครับมี central lock ด้วยแล้วก็กระจกเป็นแบบปรับออโต้ด้วยนะครับ ภายในคร่าวๆนะครับของตัว Spark ครับผม เดี๋ยวเราไปดูตัว Space Cab กันตัว Space Cab ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็เหมือนกันทุกอย่างเลยกับเกียร์ธรรมดาต่างกันที่หนึ่ง เกียร์ออโต้นะครับแล้วก็หน้าจอที่เป็นวิทยุแบบสองดินนะครับไม่ใช่หนึ่งดินนอกนั้นเหมือนกันทุกอย่างเลยสำหรับเกียร์ธรรมดานะครับราคาแตกต่างกัน สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมหน้าจอนะครับก็เหมือนกันเลย เป็นแอร์แล้วก็ปรับเหมือนกันเลยนะครับ แต่ก็จะเพิ่มนะครับพิเศษตรงนี้อย่างหนึ่งคือของ Space Cab เนี่ยก็คือจะมีที่เก็บของนะครับด้านหลังไว้สำหรับนั่งหรือว่าไว้ของได้นะครับผมเดี๋ยวผมลองขึ้นดูนะครับ ก็นั่งสบายเลยนะผมว่า แล้วก็หลายๆคนนะครับส่วนใหญ่ ลังเลว่า Space Cab หรือว่าตอนเดียวดีนะครับ หลายคนก็คือซื้อ Space Cab เพราะว่ามันสามารถเอนเบาะได้นะครับ เอนอย่างนี้สามารถนอนได้นะครับ อ่าง่ายเลยนะครับ แต่ตัว Spark จะไม่สามารถเอนอย่างนี้ได้นะแล้วก็เอนเบาะขึ้นตื้นนะครับ อ่าอันนี้คือภายในนะครับ ความกว้างแล้วก็ห้องโดยสารนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปรอบคันกันอีกรอบนึงเลยไปกันเลย ก็จบแล้วนะครับกับการที่ผมพาชม Space Cab นะครับแล้วก็ตัว Spark นะครับว่ามีความแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับก็ไว้สำหรับเพื่อนที่สนใจนะครับ Isuzu สามารถติดต่อมาทางผมได้เลยเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ เก้า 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 นะครับแล้วก็ที่ที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือโชว์รูม Isuzu เมโทรชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะครับหรือว่าใครอยากดูอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเปรียบเทียบหรือว่ามารีวิวให้ดูนะครับว่ามีตรงไหนหรือรุ่นไหนนะครับแตกต่างกันบ้างมีโปรโมชั่นอะไรบ้างสามารถสอบถามได้เลยก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ